อันนี้คือเป็นแม่ของสาวเปิ้ลเด้อพี่น้อง สบายดีแม่
สบາຍດີ
ນີ້ເດ້ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດ ຝີມືຂອງແມ່. ສາວເปิ้ນກອຍບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງຈ້າ ກໍເລີຍມີແຕ່ຂົນຊາຍຂົນຫຍັງເຂົ້າມາເນາະ ພາຫຼານຂົນເຂົ້າມາ ແລ້ວກໍກວດຫັ້ນພຽງນີ້ ມາເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ແລ້ວ ເອົາມາໃຫ້ແມ່ແລ້ວແມ່.
ໂອ້ຍ ປູນເນາະຈຸ.
ນີ້ກໍຊິມີປູນເນາະ ກອຍ ມີປູນສອງຄຸ ມີຊາຍສາມ. ເພິ່ນຊິກໍ່ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍ່ທາງນີ້ເນາະ ກໍ່ທາງນີ້ ບໍ່ໃຫ້ອັນດິນຊາຍນີ້ມັນເຈື່ອນເວລາເຮົາເທພື້ນເນາະ. ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ມາຮອດບ້ານຮອດຊ່ອງແລ້ວ ເຫັນແມ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງຈ້າ. ເພິ່ນກໍຜອມໆ ພີ່ນ້ອງ ທັງດຳທັງຈ່ອຍ ງາມກວ່າເກົ່າ. <laughs> ມາເບິ່ງເພິ່ນກໍ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ ມາເບິ່ງເນາະ. ເອົາ ບາດນີ້ເພິ່ນຈະລົງມືກໍ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ນັກຊ່າງກໍ່ມືອາຊີບ. <laughs> ແທ້ເພິ່ນກໍບໍ່ແມ່ນນັກຊ່າງດອກພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍເປັນແມ່ຄ້າຂາຍເຝີ ຂາຍເຂົ້າປຽກ ຂາຍຫຍັງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂາຍລາບຂາຍກ້ອຍຕະຫຼາດແຕ່ກີ້ເນາະແມ່ເນາະ. ແຕ່ກີ້ຕອນ
ຂາຍເບິດ
ຕອນເພິ່ນຍັງສາວຍັງໜຸ່ມນະ ເພິ່ນຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດເນາະ. ແລ້ວບັດນີ້ລະກະຜົວບໍ່ມີລະພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ລະກະນັ້ນ ໄດ້ອອກຈາກບ່ອນຂາຍຕະຫຼາດເນາະ ເພາະວ່າຫ້ອງເຊົ່າເຂົາເກັບປີໜຶ່ງບໍ່ ຫຼືເປັນເດືອນແມ່? ປີເທົ່າໃດ?
ເດືອນ ເດືອນລະລ້ານ.
ເດືອນລະລ້ານ. ແຕ່ກີ້ເງິນກີບບ້ານເຮົານີ້ຖືວ່າແພງເດ້ເນາະແມ່ເນາະ. ເງິນລ້ານໜຶ່ງນີ້ 2-3 ປີຫາຍັງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໃຊ່ແລ້ວ
ແຕ່ກີ້ຫັ້ນເພິ່ນລະບໍ່ໄຫວເນາະ ແຕ່ເກົ່າກະລູກຍັງນ້ອຍ ແຕ່ກີ້ຍັງຫາເງິນບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ແມ່ນະເພິ່ນຫາຜູ້ດຽວ ລ້ຽງເບິດຄອບຄົວເນາະ ມີແຕ່ແມ່ຜູ້ດຽວ. ແລ້ວບັດນີ້ລະກະພໍ່ເສຍໄປ ເພິ່ນກໍໄດ້ເລີກຂາຍໄປພີ່ນ້ອງ. ເລີກຂາຍໄປແລ້ວກະມາຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ລູກກໍໄປຫາວຽກຫາງານ ກໍສົ່ງເງິນມາໃຫ້ກິນ ກໍບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຈອດໄດ້ສອຍໃນເຮືອນໃນຊານ. ວິທີເພິ່ນກໍ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ ສາວເปิ้ນໃຫ້ເບິ່ງ ໂຕບາດ <laughs> ບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ ລູກຫຼານກໍຍັງນ້ອຍ ຍັງອັນນັ້ນ สาวเปิ้ลก่อบ่เป็นเด้พี่น้อง ก็สิຊ່ອຍຕີນຊ່ອຍມືเพิ่นนี่ล่ะ แต่เพิ่นชำนาญแล้ว อันนี้เพิ่นพุ้นนะ ปึ๊บปึ๊บ พุ้น พุ้นนะ บ่ต้องเน่งก็ได้ <laughs> แบบบ่ต้องเน่งมันเชือกเลยนะพี่น้อง สาวเปิ้ลเคยก่อนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ได้เน่งแบบเนี้ย เน่งอยู่แต่ว่าก่อขึ้นไปแล้วก็เซลพี่น้อง เบี้ยว แต่เพิ่นบ่ค่าหาเน่ง เพิ่นตรงแล้ว สายตาของเพิ่นนะ สายตาตรงแล้ว บ่ต้องเน่งเชือกเลยรุ่นนี้ อ้าว
เฮ็ดน้อยๆ ก็บ่เร่ง อันนั้นแหละ บ่เร่งนะ เฮ็ดไปก็จังเร่งอะ
เฮ็ดอยู่พี่น้อง เฮ็ดอยู่ พอฝนบ่หัวใส่หัวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ล่ะ อันนี้สิก่อขึ้น เพราะว่าเฮาสิเทพื้นเด้ ก็ย้านอันดินทรายนี่มัน เวลาเฮาเอาไม้ออกแล้วย้านมันอันนั้นเนาะ ก็เลยต้องก่อ ก่อเพื่อบ่ให้ดินมันเจื่อนออก เวลาเฮาเทพื้นแล้วก็เอาไม้ออกจั่งซี้นะ ก็เลยต้องก่อเลยซะ โอ้ย แม่เพิ่นก็ได้ เพื่อมาได้กะค่ำมืดเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย มาฮอดอันสะพาน สะพานหยังก็สะพานไทยลาวเนาะ ก็ประมาณ ออกรถมาก็ประมาณตี อิหยังก็ บ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงตอนเที่ยงๆ นี่แหละ มาฮอดสะพานไทยลาวก็ประมาณตี 4 พี่น้อง ตี 4 แต่เขาก็ยังบ่เปิดด่านเนาะ ก็พากันนั่งรอไปอีก จนฮอด 6 โมงตรง แล้วเขาจั่งได้เปิดด่าน เปิดด่านแล้วก็หลายขั้นตอนพี่น้อง เขาทดสอบหั้นทดสอบนี่เพื่อสิกลับ โอ้ย เบิ่งเขาเฮ็ดดัดเส้นพี่น้องจ้า <laughs> จน 11 โมงก็ยังบ่ได้กินข้าวพี่น้อง นั่งรอฟังเขาฝอยขี้แข้วฝอยอันนั้นอยู่เนาะ ตำรวจเพิ่นก็ได้ มากับป้าเพิ่น ป้าจอย ป้าจอยกับอันนะ มานำกัน แต่ผัวเพิ่นมาก่อนเนาะ แต่สาวเปิ้ลกับอันนั้นป้าจอยนี่ยังอยู่ อยู่อันนั้นอิหยังเกาะ ยังอยู่ด่านเลย จนบ่าย 2 บ่าย 2 ຈັ່ງໄດ້ຂ້າມมาเนาะ เอ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ป้ามาดีดปูนใส่หน้าข้อยปะได้ยายอันนี้ <laughs> บ๊ายบายจ้า